ปราบกรียุค ไม่รบไม่ได้ ฆ่าคนปลอบคนฆ่าได้ต้องฆ่า กระดานแรก เดินบนสี่สิบสาม ตีเมืองเขาห่วงใยประชาย่อมตีได้ กระดานที่สองข้าเดินล่างสี่สิบสี่ ใช้การรบสยบการรบกระดานที่สามข้าเดินบนสี่สิบสาม กระดานที่สี่ข้าเดินสี่สิบสี่ แผ่นดินนี้มีใครอยากทำสงคราม ประชาชนไม่ยอมรับ ข้าจึงใช้กำลังปรับตีจนเจ้ายอมสยบ กระดานที่ห้าข้ายังเดินสี่ กับสี่
หมากนี้ลึกลับซับซ้อนมาก
หมากของจังเหลียงอันตรายมาก
สี่กระดานแรกข้าใช้กลยุทธ์ที่ต่างกันแต่ว่าเขาก็รู้ทัน
แต่ข้ายังไม่รู้ว่ากระดานที่ห้าเขาจะเดินอย่างไง
หวังว่าหันสิ้นจะมาทันเวลา
รู้เขารู้เราถึงจะชนะได้
กระดานนี้ข้าเดินห้ากับหก สองกับสอง แปดกับสาม
จังเหลียงกำลังถ่วงเวลา แปดกับหก คนสี่สิบสาม
เข้าแปดสิบสี่
ตัดเจ็ดสิบสอง
หกกับสาม
เข้าห้าสิบแปด
กระดานที่สอง สองกับสอง
การรบต้องรวดเร็วข้าจะชนะกระดานแรกก่อน แปดกับหก การใช้ทหารฉับไวดุจลมร้อนแรงดุจไฟ ข้าจะชนะกระดานที่สองตัดแปดกับสิบ